อีกหนึ่งในอาชีพหลักของผมนะครับ ผมเป็นเภสัชกรแล้วทำโรงงานรับผลิตอาหารเสริมหรือว่าโรงงานรับ OEM นั่นเอง ถ้าใครสนใจที่จะทำแบรนด์อาหารเสริมที่เป็นของตัวเองนะฮะไม่ว่าจะเป็นรูปแบบเจลลี่ แคปซูล ซองชง gummy เม็ดเคี้ยว ถ้าใครอยากทำรูปแบบไหนเนี่ยสามารถติดต่อผมได้ โดยที่คอนเซปต์ของโรงงานผมเนี่ยจะรับฟังความคิดเห็นของคุณก่อนว่าอยากทำในรูปแบบไหนสรรพคุณยังไง อยากให้เราหาวัตถุดิบแบบไหนมา mix and match ตรงนี้หรือเปล่า อย่างเช่นสมมุติว่าสรรพคุณของแบบบำรุงสมองกับผิวเข้าด้วยกันได้ไหม เราก็จะมีทีม R&D คอยพัฒนาสูตรให้คุณ แล้วส่งตัวอย่างให้คุณก่อน พอส่งตัวอย่างให้คุณแล้วคุณลองตัวอย่างว่า happy หรือเปล่า แล้วก็ถูกใจคุณหรือเปล่า แล้วสรรพคุณมันได้ตามที่คุณต้องการหรือเปล่า หลังจากนั้นเราก็จะเริ่มทำการผลิตกันครับ โรงงานผมเป็นโรงงานที่เน้นทางด้าน R&D เป็นหลักๆเลย เราทำหน้าที่เหมือน one stop service ทั้งออกแบบ packaging ขออย.เป็นที่ปรึกษาทางการตลาดตั้งแต่ต้นน้ำยันปลายน้ำเลย เราได้รับการรับรองมาตรฐาน GHPS HACCP ISO 9001 แล้วก็ฮาลาล ถ้าใครสนใจนะครับที่จะผลิตอาหารเสริมภายใต้ลูกเพจของผม ME AND PARROTS หรือว่ารู้มาจากทางไหนก็ตาม ทักผมเข้ามาโดยตรงเลยครับ เดี๋ยวผมดูแลเองเป็นพิเศษครับตรงนี้